สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่แชมเปี้ยนลีกรอบลีกสเตจโดยเลือกไปที่คู่ระหว่างสตุ๊ตการ์ทเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างยังบอยคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม MHP Arena ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านจอจี้ ครูอาชวิลี และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอร์ด AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอร์ดของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆ ต้องรำคาญไลน์บอร์ดของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ดหนึ่งคู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440GNGCA หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 27 ของตารางคะแนนในกลุ่มนี้ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านสตุ๊ตการ์ทภายใต้การคุมทีมของเซบาสเตียนฮูเนส ผลงานในรายการนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังลงแข่งไปแล้ว 5 นัดเอาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนความพร้อมของทีมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายรายไม่ว่าจะเป็นเอลบิลันตูเร เดนิสอุนดาฟ เจมี่เลเวลิง ลูก้าไรมุน ยาอูอองฮาชาม ฟิลิปอุกรินิต เช็คนีอัส อามินอันดาคิว และดองซากาดู ซึ่งทั้งหมดนี้หมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนยังบอยกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 36 ของตารางคะแนนในกลุ่มนี้ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 11 ประตู วันนี้ทางด้านยังบอย ภายใต้การคุมทีมของโยเอลมาแยง ผลงานในรายการนี้ย่ำแย่หนักมาก เพราะลงแข่งไปแล้ว 5 นัดแพ้รวด ทั้ง 5 เกมความพร้อมของทีมในวันนี้ก็ยังไม่ดีเช่นกัน เพราะมีผู้เล่นอย่างเอบริมาคอลลี่ ตองกีซูกรู ไซดี้ยังโก อับดูคอนเต้ ซาดินเซอร์นอฟาซานิน และมิเกลชัยวาที่ยังบาดเจ็บ และหมดสิทธิ์ลงสนาม 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ สตุ๊ตการ์ทจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยอเล็กซานเดอร์ นูเบล ปาสคานสเตนเซล อองโตนีรูอู ยูเลียนชาบอต มักซิมิเลียน มิตเติลสตัด อาตาคานคาราซอ อังเจโล สติลเลอร์ โยโชฟักโนมัน เอนโซมิลอต คริสฟูริก เออร์เมดิน เดมิโรวิช ยังบอยจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยดาวิด บามูส เลวิน บลัม โมฮัมเหม็ด อาลีกามารา ชานโรเลาแป ยาอูอองฮาชาม ฟิลิป อุกรินิต เช็คนีอัส อลัน วิชินิอุส คาสติออต อิเมรี โจเอล มอนเตโร ซิลแวร์ ก้องวูล่า ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมา 5 นัด ผลคือเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทชนะ 2 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 12 ประตู สถานการณ์ของทั้งสองทีมในเกมนี้ค่อนข้างชัดเจน ฝั่งเจ้าบ้าน สตุ๊ตการ์ทแม้ผลงานจะไม่ดีนักแต่ก็ยังมีความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่ายังพอมีความหวังส่วนทางทีมเยือน ยังบอย ต้องบอกว่าอยู่ในฟอร์มที่แย่แบบสุดๆ ทั้งเกมรับที่เสียประตูไปถึง 17 ลูกจาก 5 นัดที่ผ่านมาและเกมรุกที่แทบไม่มีประสิทธิภาพเลยมองโดยรวมแล้ว เจ้าบ้านมีโอกาสเก็บชัยชนะได้สูง เปอร์เซ็นต์ที่สตุ๊ตการ์ทจะชนะอยู่ที่ 80% เปอร์เซ็นต์ที่ยังบอยจะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์ฟันธงได้ว่าสตุ๊ตการ์ทเปิดบ้านชนะยังบอยไปด้วยประตู 3-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ